แม่นจนอึ้ง ป๊อกภัสสรกรถูกหลวงพ่อวราทักเรื่องความรักทำมาร์กี้ราศียิ้มเจื่อน จากกรณีที่มีเพจดังออกมาหย่อนระเบิดภรรยาระดับนางเอกช่องน้อยสี สามีแฟมิลี่แมนรักลูกรักเมีย แต่ล่าสุดสามีตัวพ่อไปก่อเรื่องใหญ่เข้าให้แล้ว เมื่อมีนิสัยเจ้าชู้ไม่เลิกเหมือนช่วงวัยรุ่น มีครอบครัวแล้วริอาจซุกเมียน้อย งานนี้เมียจับได้แบบเต็มๆ โดยชาวเน็ตต่างพากันพุ่งเป้าไปที่คู่ของป๊อกและมาร์กี้ แต่จะจริงแค่ไหนต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่เองจะดีกว่า โดยล่าสุดค่ะชาวเน็ตก็แห่แชร์คลิปในช่อง YouTube ของ ป๊อกกี้ on the run EP ที่ 34 ที่ป๊อกและมาร์กี้ได้โพสต์คลิปแม่นจนอึ้งหลวงพ่อวราทักเรื่องดวง ซึ่งบางช่วงบางตอนหลวงพ่อวราได้ทักป๊อกว่า ปีขาลเกิด 2529 วันที่ 25 กันยายน ราศีกันย์คนคู่เกิดวันพฤหัสตกชัยดาวล้อมเดือนแฟนเยอะเลย งานนี้ทำเอาป๊อกและผู้กองไอซ์ที่นั่งอยู่ข้างๆ ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว งานนี้ไปส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตค่ะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันว่า ตอนแรกรู้แค่ว่าพระทักเฉยๆ พอรู้ว่าเป็นหลวงพ่อวรานี่ของจริงเลย เคยไปดูดวงกับหลวงพ่อมา แม่นจริง ยิ้มแห้งมาก เพื่อนเลิ่กลั่กเหมือนจะรู้ดี เป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ